เน้นการทรงฌานเจริญฌาน เออ เน้นการอยู่กับลมหายใจ กับความรู้สึกโตในตัวเอง อานาปานสติก็แม่นสติปัฏฐานสี่ก็แม่นการเดียวกันนั่นแหละ เพื่อหยังเพื่อสิตัดวงจรแห่ง ปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทแปลว่า เหตุปัจจัยทั้งหลาย ที่ทำให้สัตว์เวียนว่ายตายเกิดไปตามตัณหาอุปาทานต่างๆ ไปตามความอยาก ไปตามความยึด ที่ มักหมมสะสม อยู่ในอารมณ์ จึงเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาทเหตุปัจจัย ทั้งหลาย ที่สัตว์ เข้าไปยึดมั่นถือมั่นจนเกิดกลายเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ยังค้างอยู่มีอยู่เกี่ยวข้องอยู่รั้งอยู่ ในอารมณ์คือความยินดีพอใจตัวเดียวนั่นแหละ จึงเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท นี่เป็น คำบอกคำสอนหรือ เนยยะ ให้เหตุผลให้ข้อคิดให้นำไปคิด แล้วก็สรุปด้วยตนเองได้นะ จึงบอกว่า <coughs> ทีนี้ถ้าเฮาสิเอา ตามเนยยะหรือเหตุ เหตุผล ต่างๆเพื่อเข้าไปคิด เฮาสิตัดวงจรแห่งการเกิดตัวนี้ตัดเอาลัดเอาหม่องใดหม่องหนึ่งก็ได้ทั้งนั้น เออลัดเอา คำว่าลัดเอานี่ หมายความว่าสมมุติว่ามันเป็นวงกลมอยู่นี่เฮาสิตัด ข้อต่อมันหม่องใดหม่องใดหม่องใดหม่องหนึ่งก็ได้ ในโซ่ในตรวนตัวนี้ในเครื่องผูกเครื่องร้อยรัดตัวนี้ อันนี้จึงว่ามาตัดเอาตรงนี้ เอออันนี้คือ เป็นนัยยะคือให้ข้อคิดทุกคนนำไปคิด ว่า ตัณหานี่คือความอยาก นี่ความอยากของเฮานี่ ที่อยากใดก็สร้างในกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาก็เกิดจากอยากตัวเดียวนั่นแหละมันแจกแจกแจงออกไป แล้วอุปทานคือความยึด อุปทานสี่อย่าง ทิฏฐุปาทาน ก็เกิดจากตัณหานั่นแหละคือความอยากของเฮา ทิฏฐุปาทานเลยเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ เออ บ่ต่างดอกกับสิเพิ่นว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานนั่น อันเดียวกัน ทิฏฐุปาทานสีรพตุปาทาน จากสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นจดจำมา เนี่ยกามุปาทานเกิดความยินดีพอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียงสัมผัส อารมณ์ความรู้สึกที่ฝังเอาไว้ ในจิต แล้วก็อัตตวาทุปาทานนี่ คือความรู้สึกตัวเองที่ว่าใช่ต้องอย่างนี้นะจริงอย่างนี้อย่างอื่นไม่จริง หรือว่าอัตตาตัวตนนั่นเองอัตตวาทุปาทาน ก็คือมีความรู้สึก ว่า ความเห็นของตนเองจากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้รู้มานี่ ตลอดทั้งความพอใจของตนเอง รวมแล้วเป็นนั่นแหละคือตัวตนของตัวของเองแท้ๆ ที่ยังมีความรู้สึกพอใจอยู่ ถ้ายังมีความรู้สึกพอใจอยู่ความไม่พอใจก็เนืองกันอยู่ในนั้น นี่ให้เอาเอาไปคิดเบิ่ง บัดนี้ คำว่าตัณหาคือความอยากอยากแบบใดก็ช่าง มันสิรวมไว้ ในความคิดของเฮา เอ่อเลื่อนว่าเอาความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน เออแล้ว เกิดจากการได้ยินได้ฟังมาเมื่อได้ยินได้ฟังมาเลยมีความอยากเป็นแบบนั้นแบบนี้ เออตามที่ตัวเองพอใจที่อยากจะเป็น จนก็เกิดเป็นนั่นคือเป็นตัวตนแท้ๆของตัวของเอง สรุปทิฏฐุปาทานศีลพัตตุปาทานกามุปาทานอัตถวัตถุปาทาน รวมแล้วก็คือความรู้สึกในอันเดียวกัน คือเป็นก้อนเดียวกันเป็น เป็นใจเดียวกันเป็นจิตก็ได้เป็นใจก็ได้คืออันเดียวกันคือความหมายเดียวกัน เป็นมารวมแล้วอยู่ในความรู้สึกที่ ยึดมั่นถือมั่นอยู่เนี่ย นี่คือเหตุผล บาดนี้เฮาเฮ็ด ที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่นี่ มันบ่รู้สึกตัวเองเด้ว่ามันยึดแต่ว่ามันเข้าใจแต่ว่ามันถูก ถูกตามความเห็นของฉัน เออถูกตามสิ่งที่ฉันได้ยินได้ฟังได้รู้ได้สัมผัสมาเด้ ถูกตามที่ฉันพอใจ นั่นแหละคือตัวตนแท้ๆมันมาร่วมลงตัวนี้ นั่นแหละนี่คือหลงคือมันบ่รู้ ว่าซั่นสิว่าอวิชชาคลุมหัว อวิชชาคลุมหัวอวิชชาคลุมท้าย อวิชชาคลุมหน้าคลุมหลังคือความไม่รู้นั่นแหละ มันเป็นวงจร เป็นวงกลมอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยเกิดอายตนะอายตนะเป็นปัจจัยเกิดผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติ ชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชราและมรณะนั่นเห็นบ่ล่ะเออบ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นก็ตาม ไม่เป็นไปอย่างอื่นมีแต่แก่มีแต่เจ็บมีแต่ปวดมีแต่ป่วยและก็มีแต่ตายเท่านั้น จึงว่าชาติชรามรณะ โสกปริเทวทุกข์เศร้าโศกอาลัยอาวรณ์ซึ่งกันและกันเพราะตัณหาและอุปาทานนะ บัดนี้เฮาสิตัดมันออกเฮ็ดจั่งใดเฮาสิตัดมันได้ เฮาสิตัดให้มันขาดออกเลย ความคิดหรือพิจารณาหรือวิปัสสนาแปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงมันก็รู้โดยการคิด คิดสรุปอ๋อ แน่นอนแม่นแล้ว ถูกต้องแล้วบ่เป็นอย่างอื่นต้องเป็นอย่างนี้แบบเดียวเนี่ย เป็นแบบใดสัตว์ทั้งหลายถึงมันยังมีตัณหาและอุปาทานอยู่กับไปหาเกิดเมื่อเกิดแล้วก็แก่เจ็บตายเท่านั้นบ่เป็นอย่างอื่นเป็นอย่างนี้อย่างเดียว เฮ็ดจังใดสิบ่เกิด เพิ่นก็เลยให้ตัดวงจรแห่งความคิดคือหยุดคิดจึงไม่เกิด ถ้าเกิดคือยังคิด นั่นแหละ จึงให้ทุกคน เอาไป ตั้งใจหรือมั่นใจตัวเองใน ลมหายใจที่บอกว่าทรงฌานเจริญฌานหรือที่ว่าจับจุดอุณาโลมเด้อเฮาอยู่ในกายเวทนาจิตจิตเวทนาจิตมันคุมหมู่อยู่แล้วจิตนั่นกับผู้รู้ผู้รู้กับจิตคือความรู้สึกตัวเนี่ยอันเดียวกัน ให้ทุกคน ไปทำความรู้สึกตัวอยู่กับลมเข้าลมออกมั่ง ทำความรู้สึกตัวในกายนี่แหละ อยู่กับลมเข้า รู้สึกว่าลมเข้า ก็เย็นลมออกก็เย็นอยู่ในโพรงจมูกอันเดียวนั่นแหละ เออบางครั้ง มันแม้นว่าจะไม่รู้สึกตัวในลมเข้าลมออกในกายนี้ ก็ให้รู้สึกตัวกับความรู้สึกตัวที่นิ่มๆหน่วงๆอยู่ตรงกลางระหว่างคิ้วจึงเรียกว่า สร้างฐานที่ตั้งแห่งผู้รู้ ฐานที่ตั้งแห่งจิตจิตกับผู้รู้ผู้รู้กับจิตเดียวกัน ทำให้เกิดเอกะคือเป็นหนึ่งเอกคตาจิตเอกคตาลม จิตตั้งมั่นในความรู้สึกที่เป็นหนึ่ง หนึ่งนี่ต้องบ่มีสองหนึ่งนี่ต้องอุเบกขาเท่านั้นจึงจะเกิดขึ้นได้ เออเข้าใจว่าล่ะ นั่นแหละจังว่าให้เฮา บ่จำเป็นต้องอ่านหนังสือออกหลายบ่จำเป็นต้องไปจำอิหยังมามาก บ่ต้องเป็นต้องไปรู้ซื่อมันก็ได้ ในเรื่องแม้นอ่านหนังสือบ่ออกมันก็สามารถบรรลุได้ทั้งนั้น แต่ว่าการบรรลุนั้น บ่ได้บรรลุด้วยการคิด เข้าใจว่าล่ะ การผู้ใดก็ช่างที่คิดว่าตัวเองบรรลุนั่นบรรลุนี่นั่นมันยังไม่ถูก แต่ว่าเขาจะรู้อยู่ในในเขาเขาเอง โสดาก็รู้ในโสดาสกิทาคาก็รู้ในสกิทาคาอนาคาก็รู้ในอนาคาอรหัตก็รู้ในอรหัตเด้ คนผู้นั้นสิรู้สึกตัวเองแต่ไม่พูด เข้าใจว่าล่ะบ่เว้าง่ายๆเด้ผู้รู้ไม่ค่อยพูด รู้จักบ่ล่ะผู้พูดไม่ค่อยรู้ นั่นแหละจังว่าแต่ละคน จะไปสำคัญตนว่าตัวเองเป็นคนบรรลุนั่นบรรลุนี่แหมนั่นน่ะมัน มืดมิดปิดตานั่นคือบ่รู้สึกโตเลย เอ้ บ่รู้สึกโตเลยเด้นั่นน่ะ ตามความเป็นจริงบ่รู้สึกโตมีแต่เข้าใจว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น พระอรหันต์ต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ย พูดไปถือเอา แต่ว่าไม่รู้สึกตัวในปัจจุบันขณะลมเข้าออกหรืออุณาโลมเกิดหรือความรู้สึกตัวปิติปราโมทย์เกิดขึ้นในตัวเองตลอดแค่นี้ก็ได้แล้ว บางคนก็อยู่กับลมหายใจบางคนก็อยู่กับความปิติปราโมทย์อันเกิดความอิ่มเอิบปัสสัทธิ จิตผ่อนคลายผ่อนคลายคือบ่คิดเรื่องใดเข้ามา มีแต่ความรู้สึกเดียวอิ่มเอิบปิติปราโมทย์ชาภคุโรอยู่จังสี่เลย เพ่งอยู่ในความรู้สึกอันเดียวชาภคุโรอยู่ในความรู้สึกอันเดียวเพ่งอยู่ในจิตเดียวความรู้เดียวเด่นเป็นหนึ่งเห็นไหม อยู่อิ่มเอิบ เดินไปย่างไปเห็นหยังก็แล้วแต่ความรู้สึกกับบ่หนีออกจากกาย นั่นแหละคือสติ บางคนก็อยู่กับลมใด ทำงานคุยกับคนอื่นก็สร้าง อานาปานสัญญาสติ รู้สึกตัวทั้งทั้งที่คุยกับคนอื่นกับทำสิ่งอื่น บางคนเขาก็ชินแบบนั้นชินโดยการอยู่กับลม โดยที่บ่ต้องไปจ้องกับลมแต่รู้สึกอยู่กับลมเนี่ย จึงเรียกว่าอานาปานะอานาปานสติสัญญา ตัวนี้ มันต้องเป็นอัตโนมัติแล้วเราภาษา โลกโลกแน่เป็นแบบนั้น เฮ็ดหยังอยู่เขาก็รู้ลมของเขาเฮ็ดหยังอยู่เขาก็รู้ว่ารู้สึกตัวว่าร่างกายเขานั้นหายใจ พวกนี้ชำนาญแล้วนี่ ความคิดอยู่อย่างหนึ่งร่างกายหายใจอยู่อย่างหนึ่งผู้รู้อยู่อีกอย่างหนึ่ง แต่ไม่เข้าไปยึดในผู้รู้แต่รู้นี่ นี่คือพวก ที่เขาอยู่กับลมบาดนี้สำหรับผู้ที่อยู่กับชาพระคุโร เออ เพ่งอยู่ในฌานอันเดียว มันก็ต้องเป็นอุเบกขาอยู่แล้วมันจึงจะเกิดความปีติปราโมทย์เกิดขึ้นได้นี่เขาก็เอาตัวนี้เป็นตัวรู้เหมือนกัน รู้สึกตัวสติเขาอยู่กับนี้ชาพระคุโรภิกขุสตินามะเป็นผู้รู้สติเป็นผู้รู้สึกตัว เออเป็นผู้รู้สึกตัวนี่ อยู่ในร่างกายเจ้าของนี่แหละ เพิ่นจึงให้เฮาอย่าหนีออกจากสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม ธรรมบ่ทันได้เว้า เออเอากายเวทนาจิตจิตเวทนากาย เอออันนี้ เรียกว่า จิตที่มันคุมหมู่อยู่แล้วมันรู้รู้อยู่แล้ว นะ ทีนี้รู้หยังก็รู้ลมหายใจมั่งรู้สึกโตในความอิ่มเอิบปีติปราโมทย์นั่นแหละ มันสิตัดความคิดทั้งเบิดออก เลยเอิ้นว่าตัดวงจรแห่งการเกิดของหมู่สัตว์ทั้งหลาย เออตัดวงจรแห่งความคิดนั่นเอง เห็นว่าทิฏฐุปาทานบัดนี้บ่คิด จากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมา ละสัญญาเลยเด้นั่นอยากว่าล่ะ เออ ชีรพตุปาทานจากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นได้จดจำมาได้รู้สึกมาก็ว่า นั่นแหละ บัดนี้เขาเลยตัดความคิดทิฏฐุปาทาน เนี่ยดับความคิดเจ้าของหยุดความคิดเจ้าของจากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นมา เออถ้าตัดตรงนี้ได้หยุดตรงนี้ได้ท่านตรงนี้ได้ กามุปาทานอารมณ์ความรู้สึกในความยินดีพอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัส เกิดขึ้นไม่ได้ อัตตวาทุปาทานความรู้สึกที่ยังมีอยู่ในความพอใจเกิดขึ้นไม่ได้ จึงเรียกว่าหยุดคิดปรุงแต่งในความอยากได้และอยากเป็นนี่ นี่เป็นภาษาบอกภาษาพูดภาษาเขียนที่กั้นออกมาจาก ความรู้สึกที่หาภาษาบ่ได้ เพิ่นยอดเยี่ยมพระพุทธเจ้านั้น สามารถเอาสิ่งที่บ่มีมาเว้าเป็นคำเว้าเฮ็ดให้คนเข้าไปถึงสิ่งที่ บ่สามารถสัมผัสด้วยตาด้วยหูด้วยหยังได้แต่ว่า รู้ในหั้นแหละ จังว่าให้ทุกคนมั่นใจในตัวเดียวนี่แหละบ่ต้องไปเฮ็ดอย่างอื่นดอกอ่านหนังสือบ่ออกก็ฮู้อยู่ตัวในความคิดเจ้าของเอามึงสิคิดไปหยังมึงคือบ่มาอยู่กับลมก็ฮู้ซั่นตัว แม่นอ่านหนังสือบ่ออกก็เลย เออหูก็มีอยู่ฟังได้เข้าใจอยู่เด้ล่ะแม่นอ่านบ่ออกอ่านบ่ออกเขียนบ่ได้ก็สร้างตะกี้ไผไปอ่านออกเขียนได้ปานนั้นเด้ เนาะ นั่นแหละ <coughs> ว่าให้พวกเฮาตั้งมั่นหรือมั่นคงอยู่ในหลักเดียวสติปัฏฐานสี่อานาปานสติแล้วก็เพ่งอยู่ในฌานอันเดียวนี่แหละพุทธเจ้าบ่สอนหลายดอก ให้พวกเฮาอ่านเบิ่งสังเกตเบิ่งในอัน โอวาทปาติโมกข์นั่นเด้อเพิ่นสอนให้แค่ฌานสี่หนึ่งเด้หนึ่งสองสามสี่อันนั้นคือเขามีมาก่อนซื่อๆดอก สมาบัติแปดเพิ่นบ่ไปสอนสมาบัติแปดดอก เออแค่ปฐมฌานนี่ อย่าดูถูกปฐมฌานเด้คนบรรลุหลายๆเพราะปฐมฌานหรือคณิกะสมาธินี่เอง มันจะเห็นความเกิดดับไปพร้อมเนี่ย นั่นแหละนี่หลักการพวกเขาบ่เข้าใจ พวกเขาบ่เข้าใจดอก นี่คือหลักการที่จริงก็เข้าใจได้อยู่แต่ว่าบ่ทั้งเบิดแต่สิ่งที่เข้าใจตัวเองได้นี่ไหม เวลามันไปคิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้เอ้ามึงไปคิดหาเขาเฮ็ดหยังมึงไปเกิดนำเขาเฮ็ดหยังนี่ไหมนี่แม้สิ่งที่เข้าใจได้ง่ายๆไหม มึงคือบ่อยู่ในหูดังมึงมึงคือบ่อยู่ในลมมึงหายใจของมึงมึงคือบ่อยู่ในโลกความรู้สึกที่ตัวเองของมึงมึงไปคิดถึงผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดหยังนี่เข้าใจได้เบิดทุกคนบ่อ่านหนังสือก็ได้ อืม นั่นแล้ว ขนาดคนหูหนวกตาบอดก็เข้าใจได้เลยเนี่ยนี่ อันนี้ตาก็ดีหูก็ดีแท้ๆเนาะ นั่นแล้วอยู่ในตัวเองแค่นี้นะ เออถ้าออกจากลมปั๊บออกจากความรู้สึกในกายปั๊บเอ้ามึงไปแล้วเนาะเมื่อกี้มึงคิดถึงไผนี่มึงกำลังไปเกิดกับเขาดึงกลับมาหาลมหายใจปั๊บ อุณาโลมขึ้นปั๊บอยู่กับตัวนี้ไปอีกแล้วดึงขึ้นมาไปอีกแล้วดึงขึ้นมา จนเกิดว่ามันเกิดเป็น อัตโนมัติพุละบ่ว่าพวกเจ้าสิยืนเดินนอนนั่งหยังก็สร้างนะ เกิดอัตโนมัติดอก ต่อมาพวกเจ้าสิเห็นดอกความคิดมันลอยไปแต่ความรู้สึกในกายมันมีอยู่เข้าใจว่าล่ะ อย่าให้ความรู้สึกออกจากกายแม้นความคิดจะไป นั่นแหละมันสิเข้าใจเองดอกบัดนี้ผู้นั้นก็สิสัมผัสด้วยตัวเองได้สิดูด้วยตนเองได้เลย เออ ทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินทำให้เป็นดุจดังญาณก็สิเกิดความรู้ในตัวเองนั่นแหละขึ้นมา อ้าวความคิดมึงคิดแต่มันเนาะมันมันมันความคิดไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่ความคิดความคิดนี่บ่เป็นของเฮาบังคับไม่ได้เห็นบ่นี่อ๋อแต่กี้กูหลงคิดไปนะมึงเนาะนี่เป็นจิตตสังขารต่างหาก อืม นั่นแหละ มันเป็นปรุงแต่งของมันไปต่างหาก เฮาไปมีอารมณ์ร่วมกับมันเฮาเลยมีความรู้สึกไปกับมัน แต่กี้เฮาบ่มีจุดยืนจุดอยู่ เฮาบ่มีวิหารธรรมเราไม่มีเครื่องอยู่ เราไม่รู้ ว่าเครื่องอยู่จะต้องทำยังไง เออเฮาบ่รู้จักวิธีสร้างเครื่องอยู่ของเจ้าของเอง ตอนนี้รู้แล้วรู้แล้วก็เฮ็ดเอาไผเอามัน เข้าใจว่าล่ะรู้แล้วรู้แล้วเฮ็ดเอาของไผของมัน นั่นแหละบ่อยมากชินชินอยู่กับความรู้สึกตัว นี่บาดนี้ รู้สึกตัวกับลมหายใจเข้าออกหรือรู้สึกตัวเฉพาะมี เพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวหรือจิตที่ อิ่มเอิบปิติปราโมทย์นั่นเอง นั่นแหละ เพราะว่ามันผ่อนคลายเด้ ผ่อนคลายคือมันสลัดความคิดอื่นๆออกมันเลยเอิ้นว่าปิติปราโมทย์ อืม ช่ำชื่นแบบเบิกบานอยู่ใน บางคนก็อยู่ระหว่างท่ามกลางอก บางคนก็แค่นี่น่วงอยู่ลึกเย็นลึกเข้าไปในกระดานหน้าผากผู้ใดก็รู้จักตัวคำว่ากระดานหน้าผาก เนาะ บางคนก็เนิบนาบเนิบนาบอยู่หนังหัวเฮานี่ละ บางคนก็อยู่หน้าอกบางที่ความรู้สึกนั่นก็วิ่งไปตามกาย เออไปตามแผ่นหลังไปตามหน้าอก หยังก็แล้วแต่สิไปตามอิหยังก็สร้างอยู่ในร่างกายว่าแต่ความคิดเฮาอย่าหนีออกจากมันเข้าใจว่าล่ะอย่าหนีออกจากความรู้สึกนั่นนะ อยู่จังซี่แหละเฮ็ดไปเถอะเฮ็ดไปเท่าตายพุ่นละ เฮ็ดไปจนตายบ่ต้องไปสำคัญมั่นหมายว่าบรรลุนั่นบรรลุนี่ดอก อันที่เพิ่นนำออกมาสอนว่าโสดาสกิทาคาน่ะ เพียงแค่ว่าเพิ่นให้เกิดกำลังใจเพื่อให้เกิดความฮึกเหิมเพื่อเกิดศรัทธาและศรัทธามีกำลัง เพื่อ เพื่อให้มีความหวังอยู่นะกับก็เป็นกำลังหรือแรงดลบันดาลใจอันหนึ่ง ที่เพิ่นสั่งสอนแสดงว่าโสดาตัดอบายภูมิได้แล้วนี่แต่ว่ายังเหลืออีกเจ็ดชาติมั่งหกชาติเอสามมั่งหนึ่งมั่งก็ว่าไป สกิทาคาแปลว่าผู้เกิดอีกคราวเดียวจังซี่เฮาก็พอมีหวัง มีกำลังใจอนาคาแปลว่า ผู้หมดอารมณ์ทางกาม นี่ไม่กลับมาเกิดอีกแต่คนเบิดอารมณ์ทางกามมันบ่เกิดอีกเด้ มันบ่มีแนวสิมาสร้าง มันมีแนวอยากได้ เออเหมือนกันกับพวกเฮาได้สร้างบ้านสร้างเรือน ได้ชกชิงวิ่งแล้วได้ตีได้ฆ่าได้ลักได้ปล้นได้จี้นี่แหละ เออเพราะว่าเหตุแห่งความสร้างบ้านสร้างเรือนคือผัวกับเมีย มันเลยสร้าง จากว่าล่ะ ถ้ามันบ่มีสิ่งเหล่านี้มาเป็นแรงกระตุ้นดลบันดาลใจแล้วมันก็บ่สร้างดอก เพราะว่ามันบ่มีอารมณ์กามจากว่า เออนั่นแหละกามจึงละกามไม่ได้ กามละโดยวิธีตัดความคิดเท่านั้นแหละนะ นั่นแหละจังว่าเฮ็ดไปบ่ต้องไปสำคัญมั่นหมาย ว่าเฮาเป็นหยังเป็นนั่นเป็นนี่บ่ต้องไปบอกไผดอก คนที่บอกว่าเป็นมันบ่ได้เป็นดอกจากว่าล่ะ จำก็รู้นะตนเองจึงบอกว่าผู้รู้ ไม่ค่อยพูดถ้าไม่ถูกถาม จากว่าล่ะเพิ่นบ่ค่อยเว้าเอาเองเด้ มีผู้ถามมีผู้หยังหรือ บางที่เพิ่นก็แค่ ว่า อปทานเฉพาะเพิ่นเองซื่อๆเด้ ลำพึงอยู่เฉพาะเจ้าของก็มียิ้มขึ้นเฉพาะเจ้าของก็มีถ้ามีคนถามเพิ่นจังเว้านะอปทานหรือบรรลือสีหนาท เอาเองจังซี่แหม เออ นั่นแหละ บอกว่าบ่ให้ไปสำคัญว่าเฮาสิบรรลุหยังดอก ว่ามันบ่มีผู้ใดบรรลุดอกที่บรรลุอยู่ในหนังสือแต่ว่าล่ะ แต่ว่ามีอยู่เพิ่นหังบ่เว้า บ่อยากให้ทุกคนไปเว้าว่าเจ้าของมันบรรลุนั่นบรรลุนี้เพราะเท่าที่ผ่านมาที่เห็นเห็นมานี่ เออคือเฮาอยู่นำกันประสบการณ์เฮามีมากับการคบค้าหมู่ภิกษุสงฆ์ร่วมกันมานี่หลาย เออท่านจะมาประมาทผมเด้ ฮู้บ่ผมนี่อนาคามีเด้ บ่นานสึกไปเอาเมียแล้วอนาคามีว่าซั่น แน่ก็มันเป็นจังซี่เด้ล่ะ ผมว่าผมบรรลุโสดาบันแล้วเด้ผม บ่ฆ่าสัตว์เด็ดขาดไปเด้บัดนี้ เออ ทั้งนี้แนวเฮ็ดให้เฮาเห็น เออ ตั้งใจฆ่าขี้เข็บแมงงอดให้เฮาเห็นอยู่แน่ โอ้มึงก็โพดแท้ไอ้สัตว์ร้ายไอ้ตัวร้ายนั่นเห็นบ่ล่ะ บ่มีสัตว์ร้าย ถ้าคนที่เขาเจ้ารู้นั่นน่ะจักว่าล่ะ อืมฆ่าขี้เข็บเนี่ยฆ่าขี้เข็บฆ่าแมงงอดอืม มันบ่ได้มีสัตว์ร้าย มันมาหากินแต่มันแต่ตัวเองไปเข้าใจแน่มันว่าท่านได้ว่างแม่นบ่ล่ะนี่ก็มี บางคนยิ่งไปคนนั้นอีกมาฟังธรรมมาฟังธรรมนี่ผมบรรลุอรหันต์แล้ว ผูกไว้ ผูกไว้ประเภทนี้ ไล่คนนั้นไล่คนนี้ผู้ใดบ่ฟังตีเขาก็มี อรหันต์แม่มึงบอกจะไปหาเห็นแนวนั้นเห็นบ่ล่ะ เออเขาเขาเขาแย่ปั๊บศูนย์เวอเวอขึ้นท่านดูถูกผมตีเปิงเปิงปางปางสิฟ้ามือไปตบเขา ได้ผูกไว้นั่นแหละอรหันต์บ้า เป็นสั้น นั่นแหละจึงบอกว่าผู้รู้นั่นเพิ่นบ่ค่อยพูดดอกคือรู้ในตัวเองเพิ่นเองเฉพาะตนของเพิ่นเองไม่ค่อยพูด ผู้พูดนั่นน่ะคือไม่รู้บ่รู้สึกตัวเลยล่ะ นั่นแหละสิไปหาว่าความนั้นความนี้นะจึงว่าบอกไว้ เฮาผ่านมามากแล้วล่ะนะอันที่ว่าเป็นจังซี่มันเป็นร้อยๆคนเด้ นั่นแหละพวกอันซ้ำหลงนิมิตนี่โอ้ยเยอะแยะย่านย่านนิมิตเออแต่เห็นพระพุทธเจ้าก็เว้านำคุย กราบไหว้แต่เห็นผีก็แล่นแน่ ซ้ำนี่หนึ่งเด้มันบ่ได้ไปเทียบยากเด้อันพวกหลงนิมิตเมานิมิต อืมถ้าเฮาบอกก็ว่า อุ้ยอาจารย์ไปเห็นคือผมจะมาเถียง สั่น มีเบิดเอาโลดอย่างเลย นั่นแหละเพราะว่า ออกจากความรู้สึกในกาย เข้าใจว่าละบาด เพราะว่าออกจากความรู้สึกในกายเพราะว่าออกจากลมหายใจบ่ตัดวงจรแห่งความคิด เออ บ่ตัดวงจรปฏิจจสมุปบาทก็ว่านั่นภาษาบาลีเฮาบ่เข้าใจ เหตุและปัจจัยทั้งหลายให้เกิดตัณหาและอุปทานเหตุและปัจจัยทั้งหลายให้สัตว์เวียนว่ายตายเกิดคำว่าปฏิจจสมุปบาทนั่นนะ นั่นแหละภาษาเฮาเหตุและปัจจัยทั้งหลาย ที่เหตุให้พวกเฮาน่ะมีอารมณ์ความรู้สึกพอใจมั่งไม่พอใจมั่งอันนั้นแหละเกิดเกิดภพภพเกิดแล้วแต่ว่าท่านตาย ตายแล้วก็ไปตามอารมณ์จิตสุดท้าย อารมณ์คือความรู้สึกพอใจบ่พอใจจิตคือการคิดฉะนั้นถ้าบ่อยากเกิดก็อย่าคิด อยู่ในลมมันเนียนๆเนื้อๆนิ่งๆนั่นแหละ เข้าใจว่าล่ะ อ้าวพอ